ท่านผู้ฟังคะวันนี้พูดถึงเรื่องของการ เป็นนอมินีนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ออกมาเตือนนะคะว่าให้ระวังนะคะอย่ายอมเป็นนอมินี ระวังนะคะจะต้องติดคุกแล้วก็จะถูกปรับสูงสุดถึง1ล้านบาทค่ะรัฐบาลเตือนประชาชนค่ะว่าอย่ายอมเป็นนอมินีใช้ชื่อถือหุ้นแทนคนต่างด้าว หรือสนับสนุนการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวที่เลี่ยงกฎหมาย ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เน้นติดตามธุรกิจท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่อง อย่างร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทอสังหาริมทรัพย์และโลจิสติกส์ในจังหวัดท่องเที่ยวของไทยความผิดฐานนอมินีนะคะก็จะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง3ปีโทษปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง1ล้านบาทและหากมีการฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะคะก็จะปรับเพิ่มวันละ 10,000 ถึง 50,000 บาทจนกว่าจะเลิกฝ่าฝืนค่ะยึดทรัพย์สินหรือหุ้นที่ถือครองนะคะยกเลิกใบอนุญาตประกอบธุรกิจอำพรางเลี่ยงกฎหมายโดยใช้คนไทยเป็นนอมินีนั้นส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและผู้ประกอบการไทยทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ไม่โปร่งใสและอาจเป็นต้นตอของการใช้ไทยเป็นแหล่งฟอกเงินส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ประเทศในการลงทุนและประกอบธุรกิจค่ะ